สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยมาตรวจรถเตรียมที่จะส่งมอบนะคะ ก็เป็นรถตู้ Commuter เช่นเคยนะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้นะคะก็ ลูกค้า จองเอาไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะมารับรถในวันนี้นะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นรถขายตามสภาพค่ะ ก็ขายแบบ ไม่ต้องเก็บสีเก็บงานใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูนะคะ เงื่อนไขแบบรถขายตามสภาพแบบนี้นะคะ ไปตรวจรถกันนะคะ ว่ารถสภาพที่ปุ้ยขายไปแบบตามสภาพแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันค่ะ ค่ะสำหรับรถตู้ Commuter คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก สีขาว เกียร์ออโต้ค่ะ เงื่อนไขในการซื้อนะคะ ลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดเต็มจำนวนนะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ ขายตามสภาพค่ะ ก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สีสันก็เดิมๆ ไม่ได้มีเก็บสีเก็บงานใดๆนะคะ นี่คือสีเดิมๆมาเลยนะคะ อาจจะมีบางชิ้นที่ต้องนำมาเก็บ งานบ้างนะคะ เก็บสีบ้างเล็กน้อย สีสันรอบคันโดยรวมก็เอาไปขัด อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ได้สีเดิมบางค่ะ ค่ะ ภายนอกก็จะแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าที่ต้องการซื้อ แบบไม่ต้องเก็บงานนะคะ เราจะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติม ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำไปเก็บงานเอง เก็บสีเองด้านนอกนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการให้ทางบริษัทเราเก็บสีให้นะคะ ในทุกจุดทุกชิ้นนะคะ สามารถระบุได้เลยนะคะ เรามีบริการเก็บสีให้ด้วยนะคะ ในจุดที่ลูกค้าต้องการค่ะ ก็ทำออกมา สภาพ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ซึ่งปุ้ยมีรถอยู่อีกคันหนึ่งนะคะ ที่เก็บสีเก็บงานเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะส่งมอบนะคะ เดี๋ยวจบจากคันนี้ปุ้ยจะพาไปดูตัวอย่างคันที่ได้เก็บสีเก็บงานมาแล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะเป็นเดิมๆนะคะ ไม่เก็บสีเก็บงานใดๆเลยนะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ ก็ราคานี้เลยนะคะ รวมแวตแล้ว ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ราคานี้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแอบแปะราคาไว้ให้ทางมุมด้านล่างนะคะ ที่จบไปสำหรับรถคันนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีก สี่สิบสาม บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูภายในกันนะคะ ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คอนโซลทางด้านหน้า ค่ะ ก็สวยแบบเดิมๆนะคะ สภาพตามนี้เลยค่ะ เบาะผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นเบาะสี่แถวค่ะ หุ้มหนังแบบเดิมๆมาเลยนะคะ ค่ะ แถวที่สี่อยู่ทางด้านหลังนะคะ อาจจะมืดสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นเบาะแบบเดิมๆเลยค่ะ สภาพยังใหม่สวยงามอยู่เลยนะคะ หลังคาแบบเดิมๆค่ะ สะอาด ค่ะ มีม่านมาให้ครบแล้วนะคะ คอนโซลกลาง คันนี้ก็ต่ำๆไม่สูงนะคะ ก็จะเป็นแบบที่ เรียบง่ายนะคะ มีเครื่องมือติดรถยนต์นะคะ ให้ไปด้วยนะคะ ครบนะคะ ทั้งแม่แรงเลยค่ะ ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเลยค่ะ ยางสภาพใหม่นะคะ ปีสองศูนย์ ใช้ได้อีกยาวๆค่ะ ค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่ะ สีสันภายนอกเดิมบาง อาจจะต้องไปเก็บสีบ้างเป็นบางชิ้นนะคะ แต่ว่า ฝากระโปรงทางด้านหน้านะคะ น็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลยค่ะ โครงสร้างดี โครงสร้างเดิมนะคะ ซอกซุ้มสวยค่ะ น็อตไม่ขยับเลยค่ะ มืดไปนิดนึงนะคะ แต่สัญลักษณ์ อาร์ แอล ซ้ายขวาอยู่ครบค่ะ ชัดเจน ค่ะ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะคะ ค่ะ จุดมาร์กแต้มสีต่างๆยังครบค่ะ การดูแลดีดูแลถึงมาตลอดนะคะ ค่ะ ทางด้านซ้ายนะคะ น็อตสวยค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ ชัดเจนไหมเอ่ย อ่า นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ชัดขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ ค่ะ ก็ถ่ายให้ดูก่อนนะคะ ระหว่างรอลูกค้ามารับรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายกันนะคะ ทางด้านท้ายนะคะ น็อตฝากระโปรงทางด้านบนนะคะ เดิมเลยนี่ปุ้ยปีนขึ้นมาเลยจ้ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ไม่เคยมีการแกะเลยนะคะ ค่ะ ด้านท้ายสวย น็อตไม่ขยับไม่ถอดเลยนะคะ เม็ดอาร์คนี่นะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เม็ดสปอตยิงยาวยันหลังคาเลยค่ะ ค่ะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะ นะคะ เบาะสี่แถว ค่ะ ได้เบาะ ครบสี่แถวเลยคันนี้ เรียกได้ว่าเดิมบางทั้งคันเลยค่ะ สีเดิมๆไปเลยนะคะ น็อตแก้มและ น็อตแผงประตูทางด้านซ้ายไม่เคยถอดค่ะ มีเวลาว่างก็เลยมาส่องกันให้เห็นเห็นกันไปเลย ค่ะ แก้มขวานะคะ แล้วก็น็อต อ่าฝั่งประตูทางด้านขวานะคะ ไม่เคยถอดทำสีเลยนะคะ คันนี้ได้เดิมค่ะ บางทั้งคันนะคะ ขายตามสภาพ เบาะอาจจะมีขาดบ้างในส่วนที่ลูกค้าถ้ารีบรับรถนะคะ ต้องการนำไปเก็บงานเอง เดี๋ยวปุ้ยมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ หรือจะให้เราซ่อมชิ้นไหนนะคะ สามารถระบุได้เลยค่ะ เรายินดีจัดการให้นะคะ ในทุกจุดที่ลูกค้าต้องการเลยจ้า นี่ ร่องรอยของรถตู้ทุกคันจะต้องมี บ่งบอกถึงความเดิมของรถคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของรถตู้สีขาวนะคะ ปุ้ยยังมีรถตู้สีขาวปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้แบบนี้อยู่อีกหนึ่งคันนะคะ รถสวยมาก สวยไม่แพ้คันนี้เลยค่ะ แล้วก็ เก็บสีขัดเงามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมขายทันทีเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ยังมีฝาแฝดแบบนี้อีกคันหนึ่งนะคะ ในสภาพสวยๆกริบเลยนะคะ มีกันชนหน้ากันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะ ยังไงก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ส่วนตัวเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ระหว่างรอลูกค้ายังไม่มานะคะ ปุ้ยเดินมาในโกดัง มาตรวจรถอีกคันหนึ่งนะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ คันนี้ค่ะ นี่คันนี้ที่ปุ้ยบอกนะคะ เป็นเก็บสีเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ชิ้นที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ ชี้ได้เลยนะคะ เก็บสีตามสั่งเลยค่ะ นะเก็บมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่มืดไปหน่อยเนาะ รอบคันก็สีสันสวยงามตรวจรถแล้วล่ะค่ะ อันนี้เก็บสีตามที่ลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายนอก พร้อมที่จะให้ลูกค้ามารับรถได้แล้วในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าเบาะนะคะ อาจจะต้องพรุ่งนี้นะคะ มาถอดเบาะเปลี่ยนเบาะให้นะคะ ตามออเดอร์เลยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตรวจรถกันอีกทีนะคะ วันนี้ก็มาดูรอบๆภายนอกก่อนว่าโอเค สีสัน นี่ อันนี้คือคันที่สั่งเก็บสี รถเดิมๆค่ะ ขายตามสภาพ สำหรับท่านที่ต้องการรับตามสภาพ หรือถ้าท่านต้องการจะให้เราเก็บงานตรงไหนนะคะ ระบุได้เลยนะคะ ปุ้ยยินดีให้บริการตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาอุดหนุนกันนะคะ เดินทางปลอดภัยให้โชคให้ลาภนะคะ สวัสดีค่ะ